ดีเจสาวอวดภาพในตำนานคู่ทิมพิธาเจ้าตัวลั่นต่อบัตรคิวสตรีหมายเลข1อยู่ค่ะ ต้องบอกเลยว่านาทีนี้คงไม่มีใครฮอตไปกว่าทิมพิธาเพราะว่าหางแถวสาวๆที่รอเข้าคิวนั้นยาวเหยียด รวมถึงดีเจสาวอารมณ์ดีอย่างต้นหอมศกุนตลาที่ล่าสุดก็กระโดดลงสนามแข่งเข้าแถวต่อคิวเหมือนกัน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กับทิมพิธาซึ่งชาวเน็ตนั้นเป็นคนขุดรูปส่งมาให้ รูปนี้ย้อนไปไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีโดยต้นหอมได้เขียนแคปชั่นเล่าไว้ว่า ขอบคุณชาวเน็ตช่างสรรหาช่างขุดที่ส่งรูปนี้มาให้ รูปมาจากไอจีคุณทิม ท่านแรกส่งมาให้นี่ก็ยังเฉยๆก็แค่ขอบคุณไป หลังๆเอ๊ะ มีส่งมาให้อีกเป็นระยะสิ่งที่ขึ้นมาในหัวคือรูปนี้ไม่ต่ำกว่า 5-6 ปี ตัวดิฉันเองยังแทบไม่มีภาพจำกัดงานนี้เลยเพราะมันนานมาก ฉะนั้นแปลว่า มีชาวเน็ตบางคนย้อนดูรูปของแดดดี้ทิมลากไปยาวถึง 5-6 ปีเลยและดิฉันเชื่อว่า พวกแกน่าจะย้อนไปดูรูปเขานานมากกว่านั้น เผลอๆคงย้อนดูไปถึงรูปแรกที่เขาลงแน่ๆ 5,555 แต่ยังไงก็ขอบคุณนะที่ส่งมาให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนบ้างนะเราน่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมส่องเก่ง 5,555 ปลคุณแอดทิมปิตะลงเป็นภาพหมู่นะคะไม่ใช่ภาพคู่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ค่ะภาพคู่กุครอบเองค่ะ 555 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาไว้ไปมโนต่อค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจอยจอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตอนนี้บัตรคิวสตรีหมายเลข1อยู่ลำดับที่ 2,346,321 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้ไม่สู้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครไหวไปก่อนเลยทำเอาแฟนคลับทั้งฝั่งต้นหอมและคุณทิมเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว